อันนี้ ยาฟรีจัดของจริงอะ
ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า
วันนี้ตอนที่รัก อยู่ในตู้เขาแวะไปหาด้วยที่รักไม่อยู่ใช่ไหมคะ
เขาน่าจะเหม่อมั้งที่รัก
โอเค
โอ้เฮียนะขายยาก็น่าขายชิบหาย จริงๆที่รักไปรอตอบคำถามไหมเขากลัวมันมีปัญหา
ฮะปัญหาอะไรอะ
เออเดี๋ยวเขาพาไปจกปูนให้ไปรอจกปูนให้ไหม
จดตุน
เออ
<laughs> ปัญหาอะไร
พี่แจ็คก็ไม่มีหนวดตัวไม่มีเออพี่แจ็คก็ไม่มี พี่แจ็คก็ไม่มีแก๊งหรอวะให้พี่แจ็คไปเอาด้วยดิ น่าเอาชิบหาย
คนใจร้ายอ่ะ
เออพี่แจ็คพี่ไม่มีแก๊งนี่ใช่ป่ะตอนเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
พี่เอามิ้นไป ไปสอนอดิ
แล้ว
เออ ไปตอบคำถามอ่ะสเออมันได้คนละห้าสิบลูกเลยนะกาชา
อืมกูไปมาแล้วตอบมาไม่ได้สักลูก
อ้าว
ฮะเอาดี
อืม
ทำไมอะ
พี่ดำแม่งแจกผู้หญิงไปร้อยลูกกูไม่ได้สักลูก
ทำไมอะ What
อ้าว
what what the
มิ้นไปปะล่ะไปดิพี่พาไปปะ
ไป
อ๋อเขาให้คนไม่มีแก๊งเท่านั้นเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวเขาจกปูนขายยาเราปีเตอร์จกปูนได้ปะ
ใช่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 
มันมี
เออน่าน่าจะได้ป่ะพี่
มันไม่โดนไล่อยู่แล้วอะปีเตอร์เบิกรถตัวเองแล้วไปจกปูนกับ
เขาถามอะไรบ้าง
ได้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 
สิริเลย
ล่ะคะ
ได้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 
ครับ พี่ขายยาก่อน ไอ้ยงานฟรีขนาดนี้นานๆทีดูว่าจะได้รับ แต่พี่จะไปฟังมิ้นตอบคำถามเฉยครับ ไหมครับหรือเปล่า ผมอยากให้ยืนรอไงเผื่อได้แบบว่าได้รับฟังอะไรแล้วตอบอะไรได้ไง เดี๋ยวแบบไม่จักห้าสิบลูกเลยเว้ยเชี่ยโคตรเยอะอยากได้ชิบหาย เหี้ยอยากได้วายสัตว์ ไอ้เหี้ยรอเลยอ่ะ เชี่ยห้าร้อยอ่ะ อืมตอบไม่ได้ตอบได้สบายแล้วกู เออฮัลโหลน้องชายไปตอบคำถามยังอะเราอะ
ยังพี่
ไปตอบดิหน้าสอนอเลย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
ถ้าฉันพูดรักเธอไม่ เอา
อายุสิบตอนไหนไม่รู้ครับไม่ได้นับเลย เสียงรถตำรวจฮะ อารมณ์ไหนเนี่ยอยากเห็นพี่โดนจับว่ะ แกล้งวะเนี่ย ว่าแล้วว่าตรงนี้แม่งไม่น่าเหลือ สุดตีนปะไม่ทิ้งเวลาให้สูญเปล่า
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping.
ว่าไง
ไหนพี่บอกตำรวจไม่มา
โดนจับเหรอ
มันมาเนี่ยผมยังไม่ได้หนี
กี่คัน
พี่เออคันเดียวพี่มาหนีไหม
ให้พี่ไปด้วยไหม เออเดี๋ยวพี่ไปหนีให้รออยู่ไหนอยู่ไหน
ได้เลยได้เลย เอออยู่อยู่ที่หมูอะพี่ที่หมูที่หมู
ส่งจีพีเอสมาส่งจีพีเอสมา โอเค
ครับพี่
อ่ะ ปิดกันความรู้สึกยังตกผลึกเป็นน้ำตาทเวียงฉันไม่ห่างออกมาเลยแค่ข้อความที่บอกลา บางทีลำบากมันช่างบอบบางไม่ต่างอะไรจากกระดาษหลายสิ่งประหลาดทำให้เราได้พบกันแต่ความทรงจำที่เริ่มจางเหลือทุกคำไม่กี่คำฉันไม่เคยจำความสำคัญของวันเดือนปีแต่มันต่างกันที่จะจำมันได้ทุกทีควักความรักออกจากลิ้นชักที่เคยลืมเราสองคนประหลาดได้กลับมาจุดที่เคยยืนลิ้นชักถูกเปิดออกความทรงจำเริ่มลินไหลผมหยิกตัวเองเบาๆไอ้เรื่องของเรามันจริงไหม
ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่อาจเก็บไว้ความรู้สึกให้ระบายทำกลางคนมากมายน้ำตาฉันไหลโดยไม่อายสิ่งในใจคุณผมไม่อาจที่จะเข้าไปอยู่ใกล้ชิดแต่ทำไมรู้สึกแสบ ความรักของผมมันมีอยู่เต็มหัวใจแต่ว่าผมไม่รู้คุณต้องการมันเท่าไหร่ที่จะเดินจากไปฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเลยอาจจะเป็นเพราะผมใส่ใจคุณน้อยเกินไป
แล้วตำรวจก็รอให้ผมไปนะ ไอ้เหี้ยตำรวจก็รอให้ผมไปหนีให้นะ ไอ้เหี้ยตำรวจทำคิดเหี้ยอยู่วะ
ที่จะเดินจากไปฉันก็ไม่รู้ทำไมเลยอาจจะเป็นเพราะผมใส่ใจคุณน้อยเกินไป
<laughs>
บอกว่ารักฉันเสมอแต่วันนี้เธอแม่งพอไปเธอรอเพียงฉันเสนอเหมือนเธอคือเจ้านายและฉันเป็นเพียงกะลาสีเมื่อไหร่ที่เธอใช้งานเสร็จบางเธอลอยเฉดกะลาหนียังอยากให้เป็นจริงเหมือนที่เคยฝันเคยหวังให้มันเป็นจริงจะได้ไหมเหมือนที่เคยหวังเคยฝันฝันที่เราได้อยู่ด้วยกันเหมือนกับที่หวัง
ไปด้วยไปด้วยหนีผมคนเดียว
แต่ความคิดนี่คงต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยัดแก้
เฮ้ยเอาเอา
เป็นไง ผมเรียกพี่มาเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เอาไหนวะไหนวะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่แล้วแล้วคนนี้แล้วคนนี้
ปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลย
ก่อน
โอเคโอเค
อ๋อ เออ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 
พี่มาลองเจอหน่อย
รถมันจะพังวะทำไมตามพี่ไม่ทันวะ มันทำงานอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
มันดูหิวนะ ยิงมียิงมียิงนิดหน่อยยิงนิดหน่อย อ่าแล้วมันอ้าวพี่มันเล็งเกินมันมันชนมันชน
มันโง่ชิบหาย
ติดเล็งก็เงี้ยแหละ ลงน้ำเหรอ พี่แกล้งมันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็โกรธนะ
ฮัลโหล
เออ
มึงยิงไม่แม่นเลยวะไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิเลยเอาเลยเลยเอาไปเอาเลยเอาเลยออกตัวดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันเลื่อยเลย แล้วมันเพิ่งขึ้นรถ
โปรตุเกสโปรตุเกส
ร้อนร้อน
ไม่ใช่ฉันเลือกจะมาถามไม่ได้อะไรถึงอยู่ไม่ได้ก็ต้องได้มันยังไม่อยากทำตัวน่าสมเพชแต่ทำไมร้องไห้ก็ไม่ใช่ฉันแม้ยังไม่รู้ว่าจะ ใช่กับ